ครับสวัสดีครับผม ปิยพัฒน์จีโนครับชื่อในการเขียนการ์ตูนก็คือ Art Jeeno ครับ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทนิยายเอ้ยประเภทการ์ตูน
ครับผม
ครับ ก็
พูดถึง นวนิยายนักการ์ตูนเล่มเนี้ย Juice Arrivals มันมีที่มายังไง
Juice ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นักเรียนไทย เป็นแบบ ชีวิตในวัยเรียนของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่ ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ย ก็เป็นกลุ่ม เด็กที่ชอบดนตรีฝรั่ง แต่ว่าเหมือนคนรอบข้างก็จะไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็แต่เขาก็ไม่ค่อยแคร์
อือฮึ
เขาก็ทำต่อไปแต่ว่าอันนี้แล้วจะมีตัวเอกตัวหนึ่งครับซึ่ง เป็นคน ที่ไปเจอกลุ่มคนที่เล่นดนตรีเนี่ยเขาก็เลยแบบพยายามทำตัวเลียนแบบเขาพยายามเข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ ประมาณเนี้ยครับ
แล้วเราไป get ไอเดียตรงนี้มายังไงฮะ
ก็จริง มันมาจากชีวิตของผมกับเพื่อนผมในวัยตอนเรียนนะครับ
อืม
จริงๆเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ๆเลยมันก็มาจากชีวิตจริงของเพื่อนผมนี่แหละ ครับแต่ว่าก็ดัดแปลงให้มันเป็นการ์ตูนหน่อย
อือฮึ
ดัดแปลงให้มันน่าสนใจหน่อยครับ
อือฮึ แล้วหมายถึงใช้คำว่า Juice นะฮะ
ครับ Juice คำว่า Juice คำว่า Juice ผมเอามาจาก ชนิดของน้ำอะครับอยู่ Juice น้ำผลไม้ก็เป็นชีวิตวัยรุ่นอย่างถ้าเกิดเป็นกาแฟก็เป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนมก็เป็นเด็กไงผมมองเชิงนั้นครับ ผมก็เลยดึงคำว่า Juice มาเป็น ชื่อหนังสือการ์ตูนครับส่วน Arrival อะไรเงี้ยก็จะเป็นชื่อภาคละ ผมจะออกมา3เล่มเล่มนี้คือเล่ม3เป็นเล่มจบครับก็จะชื่อว่า Juice 3 Arrival
อ๋อนี่คือเล่มสาม
เป็นชื่อเล่มครับผม
แล้วเล่มอื่นคือเป็นจุ้ยหนึ่งจุ้ยสองนี่แหละฮะ
ครับก็จะมีชื่อของอย่าง Juice 2ก็จะเป็น Young Blood Young Blood ครับอะไรอย่างเงี้ย
อืมคิดว่าทำไม เล่มสามนี่ถึงได้รับรางวัลฮะ
ก็ได้ทุกเล่ม
อ๋อได้จุ้ยเล่มมาอ๋อ
ครับ แต่ผมก็ยังงงอยู่ปกติมันน่าจะเป็นเรื่องนะน่าจะได้เป็นเรื่องมากกว่านะ เพราะว่ามันก็เรื่องเดียวกันแต่แค่แบบเปลี่ยนเล่มเปลี่ยนเล่มมันก็ไม่ เข้าใจเหมือนกัน
แล้วเรามองถึงวงการการ์ตูนไทยยังไงบ้างในปัจจุบันนี้
เอผมไม่ได้ตามมานานแล้วนะแต่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนคือ สมัยตอนที่ผมเริ่มใหม่ๆอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่เหมือนกันนะของสำนักพิมพ์หลายๆสำนักพิมพ์ที่แบบเปิดตัวขึ้นมาแล้วการ์ตูนเยอะมากเลย แต่ว่าพอผ่านไปสักพักก็ค่อนข้างเงียบ แต่ด้วย ปัญหาที่คนไม่อ่านการ์ตูนอ่านหันไปอ่านอีบุ๊กหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างหายไปเยอะเหมือนกัน จนผมไม่ได้ตามแต่ว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ผมว่า เขาไปเขียนทางเว็บกันมั้งเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นงานที่เป็นเล่มแล้วครับนานๆจะเห็นทีแต่ว่า ในพวกเว็บ comic อะไรเงี้ยผมก็โอ้ยเห็นเยอะนะ แล้วก็คนรุ่นเก่าๆเขาบางคนเขาก็ย้ายไปเขียนเว็บ comic เพราะว่ามันรายได้มันได้เป็นรายเดือนอะไรเงี้ยมั้งผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืมแบบคลั่งไคล้ในการอ่านการ์ตูนใช่ไหม
อ่า ก็ เหมือนตอนเด็กเนาะอ่านการ์ตูนเยอะมาก แล้วก็ฝึกวาดการ์ตูนครับ
อือฮึ
ส่วน พอโตมาก็ไม่ค่อยได้อ่านละ
อืม
จนเรียนจบแล้วก็กลับมาอ่านอีกรอบเพราะว่ามันเป็นงานมันเริ่มเป็นงานแล้วครับ ถ้า ในการสร้างสรรค์ผลงานผมจะไม่ค่อยเอาการ์ตูนมาทำนะครับผมจะศึกษาจากหนังอะไรมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราศึกษาจากการ์ตูนเราศึกษาจากการ์ตูนอย่างเดียวมันก็จะมีความเป็นการ์ตูนเยอะไปมันก็จะเหมือนการก๊อปปี้งานของ นักเขียนการ์ตูนท่านอื่นนะมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเราศึกษาจากหนังมันเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจมากกว่า
อืมแล้วการ์ตูนมันมี เป็นแรงบันดาลใจให้เราไหม
มีครับเพราะว่าเวลาเราเห็นอะไรคนเขียนการ์ตูนเราพยายามอ่านที่หลากหลายแล้วเราเจออะไรใหม่ๆเราจะแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ลองทำ มันการอ่านการ์ตูนมันทำให้เราอยากเขียนการ์ตูนแต่ว่าการสื่อสารเราเอามาจากหนัง เอามาจากหนังเอามาจากเพลงอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราไม่ควรเอาการ์ตูนมาใส่ในการ์ตูน มันจะ
ยังไงฮะลองอธิบายนิดนึง
มันจะเหมือนงานก๊อปปี้อ่ะมัน อืม
ที่ว่าไม่เอาการ์ตูนมา
คือเหมือนเราอ่านการ์ตูนเรื่องหนึ่งแล้วเราชอบมากใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็
กับหนัง
เอาการ์ตูน มันเหมือนเราได้อิทธิพลมากเกินไปทำให้งานเราเป็นงานนั้น ทำให้เราได้งานนั้นมาใส่เป็นงานเราอ่ะ
อืม
มันจะไม่เกิดสิ่งใหม่อะแต่ถ้าเกิดเราเอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่การ์ตูนเนี่ยอย่างหนังอย่างเพลงอย่างอะไรเนี่ยเอามาใส่เป็นการ์ตูน
ครับ
หรือว่าภาพวาด สีน้ำมันอะไรเงี้ยเอามาทำเป็นการ์ตูนมันก็จะได้ความแปลกใหม่
อืม
ครับผมมันก็จะดีกว่า
ตอนเด็กนี่เราอ่านการ์ตูนประเภทไหนฮะ
ตัวญี่ปุ่นเลยครับ
เป็นแนวไหน
ถ้าตอนเด็กก็การ์ตูนญี่ปุ่นหมดเลยฮะสแลมดังชน แนวโชเนนแนวการ์ตูนผู้ชายแนวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่านหมดเลยแต่ว่าอย่างโตมาเนี่ยเราพยายามอ่านอะไรที่มัน มากกว่านั้นอย่างการ์ตูนที่ไม่ได้ตีพิมพ์ในไทยอะไรเงี้ยพวกการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นแนวอินดี้ดี้หน่อย แบบเฮ้ยไม่เคยเห็นการ์ตูนแบบนี้หรือการ์ตูนฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะแบบ
อ่ะแล้วเราอ่านรู้เรื่องเหรอ
ฮะ
อ่านรู้เรื่องแล้วไม่
อ่าน มันมีภาษาอังกฤษอะครับ
อ๋อ
เป็นภาษาอังกฤษอย่างการ์ตูนญี่ปุ่นบางทีผมก็ซื้อมาเป็นภาษาญี่ปุ่นผมก็พออ่านได้ แต่ว่าเราจะดูพวกไอเดียช่องไอเดียการ วาดมันจะไม่เหมือนการ์ตูนทั่วไปที่มาพิมพ์ในไทยเลย คือรู้เลยถ้าเกิดเอามาพิมพ์ในไทยน่าจะไม่มีใครซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เฉพาะตัวเฉพาะทางแต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีคนอ่านแนวนี้เยอะละเพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตมันก็ว่าไกลแล้ว
ใช่ คิดว่าการ์ตูนมีอิทธิพลต่อเรายังไง ต่อชีวิตต่อ
มีครับ
งานเขียนหรืออะไรว่าไป
ผมเริ่มวาดการ์ตูนเอ้ยผม เริ่มวาด รูปเพราะการ์ตูน ก่อนที่จะมาต่อยอดเป็นงานศิลปะผมเริ่มจากการ์ตูน ผมฝึกวาดการ์ตูนผมชอบสแลมดัง
อืม
ผมก็อ่านสแลมดังทุกวันเลยแล้วก็ไปเล่นบาสเพราะสแลมดังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ออกกำลังกายมันค่อนข้างเวลาอ่านการ์ตูนเรื่องไหนเราก็จะบ้าตามเรื่องนั้น
แล้ว
อย่างสมมุติว่ามันจะมี
เล่นด้วยป่ะเนี่ย
เล่นครับ
อืม
ผมเล่นจนเป็นตัว เยาวชนจังหวัดอะ
อืม
ก็อย่างเรื่องอเมริกันฟุตบอลหรือว่าเรื่องเบสบอลเนี่ยมันไม่มีในไทยใช่ไหมแต่ผมก็อ่านจนเข้าใจกฎแล้วก็ฝึกเล่นเองอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นมันทำให้เราบ้า กีฬาตามการ์ตูน ครับ
คิดว่าสวนลำดังเป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุด
ใช่ครับในตอนเด็กใช่
อือหือแล้วตัวเราเริ่มเขียนการ์ตูนเมื่อไหร่
ถ้าวาดรูปวาดตามนี่ก็ปสองปสามแต่ว่าเริ่มฝึกวาดการ์ตูนจริงจัง
เป็นเล่มเป็นจริงจังเนี่ย
จริงจังไม่จริงจังหลังเรียนจบครับ หลังเรียนจบหมายถึงเรียนศิลปะจบแล้วเรียนจบอายุ23 24แล้วเนี่ย แล้วก็เริ่มคิดว่าเออจะมาเป็นนักเขียนการ์ตูนนั่นแหละครับการ จริงจังตอนนั้น
พอเราคิดว่าเราหันมาสนใจเรื่องการเขียนการ์ตูนแล้วเนี่ย เราเริ่มจาก อะไรมันว่า มี character หรือลายเส้น
อืมไม่อะตอนนั้นมืดเลย
หรือเรื่องอะไรยังไง
มันเหมือนการลอกการ์ตูนญี่ปุ่น
อืม
ครับเป็นอย่างนั้นเลยที่เหมือนที่ผมบอกผมอ่านแต่การ์ตูนผมก็ตอนวาดใหม่ๆผมก็วาดมันอย่างนั้นเลย
อืม
มันเหมือนที่ผมบอกว่าอย่าเอาการ์ตูนไปใส่ในการ์ตูนเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นลายเส้นการ์ตูนที่แบบเหมือนเราที่เราเคยอ่านมามันจะไม่ใช่ original
อืม
แล้วก็พอเริ่มวาดไปเรื่อยๆมันถึงจะมีความ original เป็นของตัวเองก็คือ เสพงานอื่น อย่าเอาแต่การ์ตูนอย่าอ่านแต่การ์ตูน
อืม
ที่ผมบอกตอนแรกครับ
ในหนังสือการ์ตูนที่เราเขียนมาหลายๆหลายๆเล่มหลายๆเรื่องเนี่ย มันมีเสน่ห์ หรือว่ามีความตัวของเรายังไงอ่ะ
เสน่ห์เหรอครับอืม ไม่แน่ใจน่าจะ character มั้งครับผมชอบสร้าง character ผมชอบวาดหน้าตาสีหน้าตัวละครที่แบบมัน น่าจะ เขาบอกว่าดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าจะบอกว่าสีน้ำมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าผมก็ไม่ได้เขียนสีน้ำทุกเล่ม
อืมอืม
น่าจะ character นั่นแหละครับน่าจะ character ตัวละครวิธีการวาดหน้าตาตัวละครครับ
อืม วันนี้ทำมา หลายเล่มหรือยังฮะ
ถ้าเป็นการ์ตูนน่าจะประมาณ5เล่มมั้งครับแต่ว่าถ้าเกิดรวมหนังสืออย่างหนังสือท่องเที่ยวหรือหนังสืออื่นด้วยก็ประมาณ10เล่ม
อืม